สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับช่อง TRgaming นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา สอนโหลด เกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงเวอร์ชัน 1.4.6 แล้วนะครับผม สำหรับการดาวน์โหลดเนี่ย วิธีการดาวน์โหลดวิธีใช้ mod เป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผมจะทิ้งลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เริ่มแรกนะครับผม พอเราคลิกลิงก์มาเนี่ยเราก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับ พอมาเจอกับหน้านี้เนี่ยเราก็เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปเราจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดสีน้ำเงินตรงนี้นะครับให้เรากด ดาวน์โหลดตรงนี้ครับ พอเรากดดาวน์โหลดตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ <coughs> นี่ครับข้างบนก็จะเป็น mod นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น เวอร์ชันปกติให้เราคลิกตัวข้างบนเนี่ยครับ พอเราคลิกตัวข้างบนมาแล้วนะครับ ให้เรารอแถบสีน้ำเงินตรงนี้จนเต็มนะครับผม พอเต็มแล้วเนี่ย มันจะเขียนว่าดาวน์โหลด272นะครับให้เรากดเข้าไปเลย พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะให้เราดาวน์โหลดแต่นี่คือผมดาวน์โหลดไว้แล้วมันเลยขึ้นแบบนี้เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดอีกครั้งนะครับ พอกดดาวน์โหลดอีกครั้งมันจะขึ้นแท็บข้างบนตรงนี้ให้เรากดที่รายละเอียดเพื่อดู ว่าถึงไหนแล้วนี่นะครับไอตัวล่างเนี่ยที่ผม ลองโหลดมาดูก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเรารอให้มันโหลดจนเสร็จนะครับผม พอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อน ให้เรากดเข้าไปเลยครับตรงที่เราดาวน์โหลดเสร็จเมื่อกี้นะครับ เรากดเข้าไปแล้วก็ติดตั้งแพ็กเกจนะครับ แล้วก็กดคำว่าติดตั้งครับ สำหรับ mod ตัวนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราต้อง แล้วเดี๋ยวเราก็มากดเปิดนะครับ สำหรับ mod ตัวนี้เนี่ยมันจะแตกต่างตัวที่แล้วก็คือว่า เรา ต้องลบตัวเก่าออกก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเราจะติดตั้งตัวใหม่นี้ไม่ได้ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นข้างบนนี้นะครับ ตรงเพชรเนี่ย เป็น 99999999 หมดเลยนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชัน Delivery ก็มาแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็ เล่นตามปกติก่อนนะ การเล่นมอดก็เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับตัว สำหรับถ้าเกิดใครที่เคยโหลด 1.4.5 เนี่ย ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าไอตัว อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นของ เหมือนจะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งอะครับ แล้วก็มอดตัวเนี้ยมันก็จะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งมันก็เลยอัปเดตให้กันไม่ได้นะครับ <coughs> ก็คือถ้าใครใจร้อน ที่จะเล่นมอด เวอร์ชันใหม่ก่อน ก็ลองเล่นตัวนี้ก่อนได้ครับ เดี๋ยวตัวนู้น ตัวที่ รอบที่แล้ว 1.4.5 เนี่ยที่มันอัปเดตมาเพิ่มเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับผม เพราะว่า ไอ้ทางเว็บนู้นเนี่ยเขายังไม่ได้อัปเดตตัวใหม่นะครับ แล้วก็การใช้เพชรเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผม เพชรตัวนี้มันจะไม่ลด เราก็สามารถ กดเงินตรงนี้ได้เรื่อยๆ นี่ครับ เราก็เพิ่มเงินไปเรื่อยๆ เงินตรงนี้เราจะเพิ่มไม่จำกัดนะครับ เพราะว่าเพชรเราไม่ลด นี่ ครับ เพิ่มได้เรื่อยๆ แล้วก็ไอเทมตรงนี้เราก็รีเซ็ตได้นะครับ นี่ครับ เพชรเราก็จะไม่ลด โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับ mod ตัวใหม่ ใครที่แบบว่าอยากลองเล่นก่อนเนี่ย ก็มาลองเล่นกันดูนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า mod เนี่ยมันจะกดกับเงินนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้เชื่อมต่อไว้นะครับ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ